สวัสดีนะครับทุกท่านผม ArjarnSek นะครับยินดีต้อนรับผู้ชมทุกท่านสู่ช่อง YouTube Channel ArjarnSek 5.0 นะครับวันนี้จะมาชวนคุยผ่านมุมมองบรรยากาศเรื่องเศรษฐกิจการเงินการเมืองสังคมภูมิรัฐศาสตร์โลกนะครับในอนาคตนะฮะ สิ่งที่เป็นอนาคตนะที่จะเกิดขึ้นในโลกสมมุติใบนี้นะก็ต้องบอกว่ามันก็เป็นไปตามกฎนะที่ผมใช้มอง นะกฎที่ผมใช้มองก็คือกฎแห่งการกระทำของมนุษย์ก็เรียกว่ากฎแห่งกรรมนะครับแล้วก็กฎที่2ก็คือกฎไตรลักษณ์นะ สิ่งสมมุติทั้งหลายนะมันจะมีความเปลี่ยนแปลงมีความแปรปรวนไปตามเหตุปัจจัย นะมันไม่ได้เกิดจากเราสามารถไปบังคับควบคุมมันได้นะครับมันเป็นไปตามเหตุปัจจัยเรียกว่ากฎไตรลักษณ์อนิจจังทุกขังอนัตตา มันไม่มีตัวตนที่แท้จริงของมันนะสิ่งต่างๆที่เกิดปรากฏเกิดจากเหตุปัจจัยเกิดประชุมร่วมกันแล้วก็เกิดผลปรากฏขึ้นมานะก็เรียกว่าอนัตตานั่นเองนะเพราะฉะนั้น เรื่องราวที่ผมมองคาดการณ์ในอนาคตนะผมใช้หลักการนี้นะใช้กฎเนี้ยนะครับคือกฎแห่งกรรมการกระทำของมนุษย์นะกิจกรรมต่างๆที่มนุษย์ทำในโลกใบนี้ แล้วกฎไตรลักษณ์นะครับทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยที่มันมีความเปลี่ยนแปลงแปรปรวนไปเนี่ยมันไม่ได้เกิดขึ้นลอยๆ มันย่อมมีเหตุมีผลของมันเสมอนะครับเพราะนั้นนี่คือสิ่งที่ นะผมใช้นะในการมองอนาคตใช้ในการคาดการณ์อนาคตนั่นเองนะครับแน่นอนครับมันอาจจะมีความถูกบ้างผิดบ้างเป็นธรรมดานะฮะเพราะว่าผมเองก็ไม่สามารถรู้เหตุปัจจัยหรือว่าคอยตามเหตุปัจจัยที่มีลักษณะความเปลี่ยนแปลงแปรปรวนเป็นพลวัต นะได้อย่างต่อเนื่องนะครับแต่ก็พยายามจะจับกระแสนะทิศทางจากข้อมูลข่าวสารนะที่เกิดปรากฏขึ้นนั่นเองนะครับแล้วหลักการมองของผมในการคาดการณ์อนาคตเนี่ยนะก็ใช้หลักนะนอกจากจะพูดถึงกฎ2กฎแล้วก็คือกฎแห่งกรรมนะกฎแห่งการกระทำ แล้วกฎไตรลักษณ์นะความไม่เที่ยงเปลี่ยนแปลงแปรปรวนไปนะเป็นไปตามเหตุปัจจัย ก็ยังใช้หลักการที่เรียกว่าพินิจพิจารณาจากสามเหลี่ยมสามมุมนะของ Fundamental เหตุปัจจัยพื้นฐานนะก็คือ พินิจพิจารณาจากสิ่งที่มนุษย์กระทำนั่นแหละนะกิจกรรมต่างๆนะที่มนุษย์กระทำทางเศรษฐกิจทางการเงินทางการเมืองนะการสังคมแล้วก็เรื่องของการเมืองระหว่างประเทศนะภูมิรัฐศาสตร์โลก นะครับก็เรียกว่ามองที่ Fundamental นะมองรอบด้านนะในกิจกรรมของมนุษย์นะรอบด้านทั้งทางเศรษฐกิจการเงินการเมืองสังคมภูมิรัฐศาสตร์โลก นะเมื่อมองทางด้าน Fundamental เหตุปัจจัยพื้นฐานแล้วนะครับผมก็ย้อนดูนะครับพวกประวัติศาสตร์ ย้อนดูความเป็นมาเป็นไปนะในประวัติศาสตร์นะครับในรอบหลายร้อยปีนะย้อนเป็นพันปีก็ดีนะก็ดูว่าในประวัติศาสตร์เนี่ยมันเกิดเรื่องราวอะไรขึ้นนะแล้วลักษณะของมันเนี่ย มีลักษณะของการเกิดวนซ้ำนะซึ่งเรียกว่าไซเคิล หรือว่าวงรอบวัฏจักรนะเราก็ศึกษาย้อนประวัติศาสตร์ ศึกษาทางด้านไซเคิลวงรอบวัฏจักรนะศึกษาทางเทคนิคนั่นเองนะ แล้วก็ดูข้อมูลนะครับการขึ้นลงนะครับของข้อมูล เชิงสถิติทั้งหลายนะครับอย่างการขึ้นลงของ ตลาดหุ้นนะตลาดการเงินอย่างเงี้ยนะที่มันมีไซเคิลเป็นรอบ 90 ปีบ้างนะ40 ปีบ้างนะ เปลี่ยนแปลงหมุนเวียนไปที่เรียกว่า boom bust นะคือมีช่วงที่รุ่งเรืองแล้วก็มีช่วงที่มันตกต่ำ มีช่วงที่มันขยายตัว แล้วก็มีช่วงที่มันหดตัวนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งต่างๆเหล่านี้เนี่ยนะคือสิ่งที่นะผมมองนะผ่านทางด้าน Fundamental แล้วก็มามองย้อนประวัติศาสตร์แล้วก็มองย้อนดูไซเคิลวงรอบวัฏจักรแล้วก็มามองย้อนดูพวกข้อมูลเชิงสถิตินะตัวเลขต่างๆนะการครบรอบของมันนะการเกิดสูงต่ำของมันนะครับอันนี้ก็เรียกว่ามองทางเทคนิค แล้วก็มามองถึงพฤติกรรมนะครับของคนที่อยู่ในระบบนะคำว่าพฤติกรรมก็คือ ตัวความโลภนะความกลัว นะครับหรือว่าความโกรธความหลงของมนุษย์ นะที่ส่งผลนะครับในเชิงของพฤติกรรม ส่งผลในเชิงของกระแสนะการเปลี่ยนแปลงนะของพฤติกรรมนะซึ่งจะเป็นตัวกำหนด นะครับว่าเมื่อมี fundamental เหตุปัจจัยพื้นฐานเช่นนี้นะมีข้อมูลเชิงประวัติศาสตร์นะที่มันเคยเกิดขึ้นมีไซเคิลการครบรอบนะครับวัฏจักรเป็นเช่นนี้เนี่ยนะ แล้วเมื่อมาประกอบกับนะครับในเรื่องของแรงขับเคลื่อนนะขับดันทางจิตวิทยาทางพฤติกรรมของคนในระบบนะซึ่งก็มีตั้งแต่ประชาชนคนทั่วไปนะซึ่งเป็นผู้บริโภคทั่วไป มีทั้งกลุ่มที่เป็นนักลงทุนนะทั้งนักลงทุนรายย่อยแล้วก็นักลงทุนสถาบัน แล้วก็กลุ่มคนที่เป็น ผู้จัดการนะดูแลระบบอย่างเงี้ยนะครับก็มาดูภาพรวมนะครับว่าจากสามเหลี่ยมสามมุมนะครับทั้งทางด้าน fundamental นะ technical แล้วก็ sentimental เนี่ย นะเราก็มองว่าสิ่งต่างๆเหล่านี้นะเมื่อมองประกอบกับเรื่องของ หลักการนะกฎแห่งกรรมการกระทำของมนุษย์นะที่ว่าทำดีได้ดีทำไม่ดีได้ไม่ดีนะแล้วก็มองตามกฎไตรลักษณ์นะทุกสรรพสิ่งเนี่ยมันย่อมเกิดมีมาแต่เหตุ เหตุดีก็สู่ผลดีนะเหตุไม่ดีก็สู่ผลไม่ดีแล้วเนี่ย จึงทำให้ผมมองคาดการณ์ไปในอนาคตนะมันมุมมองที่ผมมองเนี่ยก็เรียกว่ามุมมองบูรณาการ นะก็เป็นการมองจากสามเหลี่ยมสามมุมนะ fundamental technical sentimental นะเพื่อจะมองนะเหตุปัจจัยนะที่มาประชุมร่วมกันตามกฎแห่งกรรมนะครับแล้วก็กฎไตรลักษณ์นะแล้วมองไปที่อนาคต ว่ากระแสนะในปัจจุบันเนี่ยนะในเรื่องราวต่างๆที่เกิดขึ้น นะครับมันจะส่งผลอะไรในอนาคตนั่นเองแน่นอนครับมันก็จะมีความถูกต้องแม่นยำในระดับหนึ่ง ก็จะมีความคลาดเคลื่อนเช่นเดียวกันนะก็คงไม่กล้าฟันธง 100% นะครับว่าสิ่งที่ผมมองเห็นในอนาคตเนี่ย มันจะถูกต้องนะ 100% เอาแค่ว่าถ้ามันถูกต้องมากกว่า 50% นะถึง 80% นะครับ ก็น่าจะเพียงพอสำหรับ การที่เราจะ วางแผนนะชีวิตนะเตรียมตัวป้องกันนะภัยอันตรายต่างๆนะด้วยความไม่ประมาทนั่นเอง นั่นคือหลักการนะครับของมุมมองบูรณาการของผมนะก็แบบว่า เมื่อผมได้ฟังกูรูนักวิเคราะห์ต่างชาตินะที่หลากหลายนะฟังเยอะเข้าเยอะเข้าเนี่ย ผมก็มาตกผลึกความคิดนะผ่านมุมมองบูรณาการส่วนตัวผมนะด้วยหลักการที่บอกเล่าไปแล้ว ก็คือมองทั้งทางด้านกฎ การกระทำของมนุษย์นะกฎแห่งกรรมนะกิจกรรมที่มนุษย์ทำไปทั้งทางด้านเศรษฐกิจการเงินการเมืองสังคมภูมิรัฐศาสตร์โลกนะครับของทั้งหมดของที่อยู่ในระบบคนทั่วไปก็ดีนะชนชั้นปกครองนะต่างๆก็ดี นะครับแล้วก็มองผ่านสามเหลี่ยมสามมุมนะของ fundamental technical แล้วก็ sentimental ก็ดีนะก็คือมองประกอบกันนั่นเองนะครับ แล้วก็ได้เขาเรียกว่าคาดการณ์อนาคตซึ่งเป็นเรื่องอนาคตนะซึ่งเราจะพิสูจน์ได้เนี่ยมันก็ต้องรออนาคตนั่นเองนะครับ ก็จะมีคนที่นะเข้ามาคอมเมนต์วิพากษ์วิจารณ์นะก็มีอย่างเช่นว่าทำเป็นรู้มากเนี่ยนะครับนะอันนี้ก็เป็นคำที่ทำให้ คนที่คาดการณ์เนี่ยนะครับก็รู้สึกไม่ดีเหมือนกันนะครับ นะหรือไม่บางท่านก็คิดว่าสิ่งที่ผมพูดแล้วเนี่ยนะมันก็คือ เป็นอย่างนี้เลยหรือเปล่านะบางท่านก็บอกว่าใกล้แล้วใช่ไหมนะผมก็ตอบไม่ได้นะแต่ว่าสิ่งที่ผมมองเห็น ก็ตามแต่ละคลิปที่ผมพูดไป ก็มีการสร้าง option ให้เห็นว่านะในสามเหลี่ยมสามมุมมันจะบีบอัดเข้าไปนะเป็นอย่างไรนะครับบางท่านก็บอกว่ามาแน่ครับอาจารย์อย่างเงี้ยนะครับอันนี้ผมก็ ไม่มีความคิดเห็นนะเป็นเพราะว่าสิ่งไหนที่ผมพูดไปแล้วนะในมุมมองของผมนะที่มองผ่านสามเหลี่ยมสามมุมก็ดีมองผ่านหลักการกฎแห่งกรรมนะกฎไตรลักษณ์ก็ดีเนี่ยนะผมก็ได้ บอกไปแล้วนะบางท่านก็เชื่อบางท่านก็ไม่เชื่อบางท่านก็บอกว่าตื่นตระหนกเกินกว่าเหตุนะอันนี้ก็นานาจิตตังนะครับท่านฟังแล้วท่านต้องไปขบคิดตกผลึกต่อนะครับนะท่านอาจจะไม่เชื่อก็ไม่ต้องไปทำอะไรก็ได้นะหรือว่าท่านเชื่อก็เชื่อด้วยความคิดเห็นของท่านเองที่ตกผลึกแล้วท่านก็ลงมือทำนะครับบางท่านก็บอกเห็นด้วยครับนะก็อย่าเพิ่งรีบเห็นด้วยเร็วเกินไปนะเดี๋ยวเกิดพินิจพิจารณาแล้วเห็นด้วยก็เป็นกำลังใจนะให้ผู้ทำคลิปนะอันนี้ผมก็เล่าสู่กันฟังว่ามันมีความคิดเห็นหลากหลายบางท่านก็เข้ามาบูลลี่นะเข้ามาพูดไม่ดีนะทำให้ คนทำคลิปเนี่ยนะรู้สึกไม่ดีก็มีนะหรือบางท่านที่เข้ามานะให้กำลังใจก็มีนะครับ บางท่านก็บอกว่าพูดไปเรื่อยเห็นไหมเลื่อนไปเรื่อยๆเดี๋ยวถูกเองนะแปลว่าเขาไม่เข้าใจว่าสิ่งที่ผมมองเนี่ยมองผ่านหลักการอะไรมองผ่านกฎอะไร มองผ่านด้วยวิธีการเทคนิคอะไรนะครับเขาก็ไม่เข้าใจบางท่านก็เข้ามาให้กำลังใจก็มีนะครับก็บวกหนึ่งครับอาจารย์อย่างเงี้ยนะครับเพราะฉะนั้นในสื่อโซเชียลก็จะมีความคิดที่หลากหลายนะก็มาชี้แจงให้ฟังนะครับว่าเรื่องราวของอนาคตนะว่ามันก็จะถูกพิสูจน์ในอนาคตนั่นเองนะครับเราก็ทำได้เพียงคาดการณ์จากปัจจุบันเท่านั้นนะครับ ความแม่นยำมันจึงขึ้นอยู่กับนะสิ่งที่ผมพูดไปแล้ว นะผมสามารถมองเห็นกฎแห่งกรรมนะการกระทำกิจกรรมต่างๆนะครบถ้วนรอบด้านหลากหลายนะเพียงพอหรือไม่สามารถที่จะมองเห็นเรื่องของความแปรปรวนต่างๆนะได้ครบถ้วนหรือไม่นั่นเองนะครับมองผ่านสามเหลี่ยมสามมุมเนี่ยนะได้ครบถ้วนรอบด้านหรือไม่นั่นเองนะครับเพราะนั้นก็มีทั้งความถูกต้องแล้วก็มีความคลาดเคลื่อนอยู่นะครับก็ขอให้ฟังพิจารณาก่อนค่อยเชื่อนะครับ สำหรับท่านที่ต้องการเข้าร่วมกลุ่ม ArjarnSek 5.0 นะซึ่งเป็นการพูดคุยกันนะเป็น รายสัปดาห์นะในช่วงบ่ายวันอาทิตย์ประมาณบ่าย 2ถึงบ่าย 3ก็จะพูดคุยเข้มข้นขึ้นทั้งทางด้านเศรษฐกิจการเงินการเมืองสังคมภูมิรัฐศาสตร์โลกนะครับก็สามารถสมัครเข้าร่วมกลุ่มได้นะครับไม่มีค่าใช้จ่ายอะไร นะโดยการส่งข้อมูลนะครับนะให้ครบถ้วนเข้ามาในอีเมล address ผมนะครับส่งชื่อนามสกุลจริงอายุอาชีพของท่านเข้ามานะครับ ผมก็จะนำอีเมลของท่านเนี่ยแหละครับนะ ไปสมัครอีเมลกลุ่มนะเพราะฉะนั้นการส่งเข้ามาจึงรบกวนส่งเข้ามาในอีเมล address ผมนะครับ ArjarnSeksit@gmail.com นะผมก็จะเอาอีเมลท่านไปสมัครอีเมลกลุ่ม แล้วเมื่อมีการประชุมนะในรายสัปดาห์นะผ่านแอปพลิเคชัน Boom Meeting เนี่ยนะผมก็จะ ส่ง Meeting ID กับ Meeting Password ไปท่านก่อนการประชุม 15 นาทีนั่นเองนะครับและสำหรับท่านที่เข้าร่วมกลุ่มก็ดีชุมชนก็ดีนะในช่อง YouTube ผมก็ดีต้องการร่วมสนับสนุนกลุ่มชุมชนผมให้เข้มแข็งนะให้ สร้างนะครับเนื้อหานะให้มุมมองนะช่วยเหลือเกื้อกูลกันในตลอดทศวรรษเปลี่ยนแปลงนะครับก็ยินดีนะครับใครชอบฝากไลค์แชร์นะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ